กรณีเวลาซื้อขาย
อืม
นี่จะนำเสนอแบบสั้นก็ได้แบบยาวก็ได้แต่เอาสั้นดีกว่า
<laughs> เออ
นะเอาสั้นดีกว่าเพราะเวลามันก็ล่วงเลยมาละ
ครับ อ่าฮะ ครับ
เออจะมีการใช้เวลาการซื้อขายของตลาดหลักทรัพย์ แห่งประเทศไทยใหม่นะฮะ ก็ในช่วงปลายไตรมาสหนึ่ง
อือหือ
ของปีนี้หรืออาจจะอย่างช้าเลยก็คือต้นไตรมาสสอง
ครับ อือหือ
จะมีการปรับเวลาจากเดิมนะฮะ สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ภาคเช้า
อือหือ
ยังคงเดิมนะ
อ่ายังคงเดิม
อ่าแต่ที่ไปปรับนี่คือภาคบ่าย
ครับ
จากเดิมเริ่มซื้อขาย สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ครับ
จะขยับเร็วขึ้นครึ่งชั่วโมงเป็น สิบสี่นาฬิกา
ครับ
แล้วก็ปิดตลาดเหมือนเดิมที่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ครับ
นั่นเองก็เท่ากับว่าเวลาซื้อขาย นะฮะ จากเดิม สี่ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ก็จะกลายเป็น ห้าชั่วโมงต่อวัน
อ่าใช่ห้าชั่วโมงต่อวัน
อันนี้เขาก็บอกว่ามันจะใกล้เคียงกับ
ครับ
จำนวนชั่วโมง
อือหือ
ของตลาดอื่นๆทั่วโลกที่ซื้อขายกันอยู่มากขึ้นเพราะว่าส่วนใหญ่นี้เขาซื้อขายกันวันละ
ครับ
หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
อ่า
ของเราจาก สี่ครึ่ง
ครับ
ขยับมาเป็น ห้า
อืมอืมนะฮะ
แบบนี้เรียกใกล้เคียงได้ไหมเนี่ย
ก็ยังถือว่าขยับ เข้าใกล้มากกว่าถือว่าใกล้
ขยับเข้ามาอีกนิดชิดๆเข้ามาอีกหน่อย
อ่าเพิ่มอีกนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ
โอเค
<laughs> ถ้าจะว่ากันตรงๆมันเพิ่มขึ้นนิดเดียวนะครับนะฮะ
นะอันนี้ก็
เออครับอืม
เอาแบบสั้นๆก็ประมาณนี้
อ่า
ก็ขณะนี้เดี๋ยวรอต้องส่ง
ครับอือหือ
เรื่องให้กับทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
อือหือ
นะฮะได้มีการพิจารณา ก็อย่างที่กราบเรียนนะครับตั้งเป้าหรือว่าคาดการณ์ว่าจะสามารถใช้
ครับ อือหือ
กรอบเวลาใหม่เนี่ย
ครับ
ได้ภายในช่วงปลายไตรมาสหนึ่งหรืออย่างช้าเลยคือต้น ไตรมาสสอง
อืมนะครับอันนี้เวลาใหม่นะก็เอาง่ายๆคือปกติเราทานข้าวเวลานานหน่อยใช่ป่ะฮะในช่วงพักเที่ยงหรือว่าพักในแง่ของครึ่งเช้าเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ต้องกลับขึ้นมาเร็วเนี่ยนิดหนึ่งครึ่งชั่วโมงนะครับก็นั่งจิบกาแฟก็ได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ
อืม